ครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอลลำเพลิน Official ครับ
ว่าหลังจ้าฮอดแล้ว
โอ้ มาหอดจอดถึงครับพี่น้องแต่ว่า ปั๊มน้ำมันอยู่ไส
บ่มีประมาณ
<laughs> วนเข้าไปก่อนครับเดี๋ยวค่อยจับหาครับ
งานฟรี
อยู่ติดทางกับงานฟรีครับ นี่ครับ อยู่ตรงข้ามครับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล นี่ครับบ้าน ตะลุกไข่น้ำอีกนะ แม่นบ่ <laughs> ไปอ่านถือว่า นี่ครับวัดเทพสวรรค์ศรีมารามครับ ตำบลเขาชนกันอำเภอแม่วงจังหวัด
มันลุก
นครสวรรค์ครับ นี่ครับเลี้ยวซ้ายเข้ามาแล้ว
มันลุกมันลุก
นี่ครับ มาถึงแล้วนี่โรงเรียนวัดวัด
หืมหืมหืม
นี่เออ
หืมที่กี่ตุ่มใช่ป่ะเนี่ย
เออ นี่อย่างคือแดงยิงคืงฮะ
อ้าว
บัตรผ่านประตูผู้ใหญ่หนึ่งร้อยเด็กสี่สิบ เยาวาถออ๋อ มาก่อนนะครับพี่น้อง
อย่าตกเด้อ
โอ้เพิ่นกำลังเคลียร์พื้นที่กำลังเกตพื้นที่เลยครับแต่ว่าทีมงานเฮามาฮอด
ฝนจะตกเด้อ
มาฮอดก่อนครับสามคันครับพื้นที่กว้างขวางครับโอ้ย กำลังเคลียร์พื้นที่เลยครับ
เออผู้ใดได้ปั้นก็มาฮอดก่อนเนาะ
ฮะ
ได้ปั้นมายืมมันปั้นไม่อยู่แล้วอะไร
อ๋อเฮากะหม่องนอนเฮากะประจำครับตำแหน่งครับที่เก่าที่เดิมครับบ่เคยออกจากหมองนี้ครับแม่นครับ
เมรุ ดูใครอยู่ห้องน้ำไร
โอ้ห้องน้ำ เพียบครับ
เออมีปักมีปักมีปัก มีปักมีปัก
โอ้ย หมองเก่าหมองเดิมหมองที่คุณเคย
เอ๊ะมีปัก
บ่ว่า
ไก่แล้ว
ฮะ
เอาไปไก่แล้ว
บ่ไกลซ้ำกัน
ทางแบบแคบ
เออทางระยะทางก็ซ้ำกัน
มาแล้วข้างๆเนี่ยออกไปเนี่ย
พ่อสวัสดีครับ
เขาจะบอกทางมาไหม
ออกไปเนี่ยออกเขาบ้านจากบ้านหมอเนี่ยออกไปสโลปบาทนี่สายไอ้เกียเขา
เขาจะบอกทางมาไหม
ดูแล้วมันต้อง
ไอ้ ไอ้นี่นะ เลยแต่สร้างมาเนี่ยมันเลี้ยวซ้ายมาได้เนี่ย
สั้น สั้น
มาเนี่ย
แต่สร้างไหนแต่สร้างที่เขาเลี้ยวออกมานะ
เออ
เนี่ยลุงจะบอกถ้าไปนี่นะออกจากจากนี้ไป
สโลบาทน่ะเลี้ยวซ้ายมาได้แต่ว่าทางมัน
ไปถนน
สองเลน
นี่นะสามโล ถนนก็ทำโอ้โหอย่างดีเลยแล้ว ออกสรุปบาทเลยออกสายเอเชีย วิ่งยาวเลย
วิ่งเส้นไหนนะพ่อ
เนี่ยออกไปเนี่ยจากบ้านเนี่ยไปเขตกำแพง
ไม่ไม่ตอนเขามาจากคุณแม่จะได้บอก
แต่เขามาจากคุณว่าเขาเรียนมาจากไอ้สิงห์บุรีออกมาว่าเซเนเชียนบ่
แจ้งกับเจ้าไหม บ่ต้องบ่ต้องให้แล่นเขา
พอผ่านตาซังน่ะมันสิมีทางเลี้ยวซ้ายสโลบาทน่ะเลี้ยวซ้ายเข้ามา
เนี่ยสายนู่นนะสายกำแพงอ่ะสรุปบาทกำแพงเพชรอ่ะ
มันมัน ครับ อ่าสโลบาทมันสิเขียนไว้อยู่สโลบาทกำแพงเพชรน่ะเลี้ยวซ้ายมาเลยยาวมานี่
มันจะไม่ออกแล้วออกมาสายออกสรุปบาทมันได้
แล่น วิ่งเส้นสโลกบาทกำแพงเพชรใช่ไหมครับ
ครับแต่ไม่ต้องเข้าสรุปบาทแล้วยิงเข้านครสวรรค์เลย
ยิงเข้านครสวรรค์
อ่าสายเอเชีย
มันมันจะมาเลี่ยงเส้นที่น้ำท่วมนี่ใช่ไหมครับ
ไม่ร่วมเลยสายเอเชียเลย
ลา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 มามีทางมากันยัง
คือเขามีมี
เขาเขาจะมาเขาจะมา ประมาณสามโมงครับส่วนที่เหลือพวกผมวิ่งเดินทางมาก่อน
อ๋อไม่ไม่รีเรียสแล้วเพราะปกติอ่ะทุกวันน่ะมันมากันบ่ายสามของวันงาน
เพราะว่าพวกพวกผมมา
อันนี้แกมาก่อนวันนึงนี่ถูกต้อง
มาถึงบ้านไอ้นี่แล้วพวกผมมันต้องเบี่ยงเบี่ยงออกมาวังยาง
หมอลำที่มาเนี่ยมาถึงบ่ายสามทุก
มันไม่ขาดมันไม่ขาด
ครับ
ปีนี้มันไม่ขาด
อ๋อ
ปีมันไม่ขาด
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว
มันผมว่าผมเลี่ยงออกมาวัง
เขาจะเดินทางมาเลย
วังยางมา อะไรนะสะเดาซ้ายอ่ะ
ว่าออกสายจะดาวซ้ายออกไปดิ
ก็แกก็มารวมเนี่ยใช้พื้นที่นี้ได้ห้องน้ำอยู่โน่น
ครับ
ห้องน้ำมีนะ
มีแค่สามคันนี่แหละ
เอามาก่อนแค่นี้ใช่ไหม
ห้องน้ำทางนู้นนะ
มีแค่สามคันนี่แหละ
ไอ้เจ้ามัน
อ๋อแล้วที่เหลือเขายังไม่มา
โอ้ยเซียนมาบ่ายสาม
ไอเชียนมาบ่ายสาม
เราหิวข้าวก็ไปกินก๋วยเตี๋ยวก่อนนะ
ไอ้นั่นคันของไอ้นั่น
ของไอเฉลียวของไอชิด
เดี๋ยวเดินไปหลัง
หลังหลังก๋วยเตี๋ยวหลังใหญ่อ่ะ
หลังกุฏิอ่ะมันม
มันีมีก๋วยเตี๋ยว
มีโรงครัวอยู่ไปหาอะไรกินก่อน
มีรถครัว
ครับผม
ดูเขาบอก
ไม่พอ
ไปไปไปโอ้ย ออกไปทางนี้มันจะใกล้ออกจากนี้จากนี้ไปแค่ตรงเข้าสุดอ่ะไปเนี่ยออกไปได้ ไปถนน
เส้นเส้นนี้อย่างหน้าเอาลงเอาลงบ่อยเขาเนี่ยมันจะเส้นสโลกบาท
สโลกบาทสโลกบาท มันจะเขียนว่าสโลกบาทกำแพงเพชร
อ่า
เลี้ยวซ้ายมาเลย
การแล่นนะตาม จี พี เอส ก็น่าจะพบ
แอนแต่ละคันคันเล่นเลี้ยวเข้ามาปุ๊บ จี พี เอส มันสิตัดไม่เข้าทันทีเลย
แม่นครับ
แต่เนี่ยผมไม่ได้จับ จี พี เอส ผมเลียนเขามาเลยผมเลียนว่าว่าลาดยาวออกมาเลย
บ่ พ่อพ่อเฮามาฮอดลาดยาวปุ๊บมันก็เฮาจับ จี พี เอส เวลาเฮาวนขึ้นปุ๊บมันก็เลี้ยวมันก็บอกเลี้ยวออกอยู่ไปวังย่างไป สะเดาซ้ายแต่ว่าทางค่อนข้างแคบ
หรือว่า ออกมาแค่นี้ บินมานี่
แต่ว่าถ้าเส้นถ้าเส้นนะมันจะแล่นง่ายกว่าบ่
คันถ้าถ้าแล่นเส้นเอเชียขึ้นไปพุ่นเลยนะ ไปสุดเลยเลยเลยไอ้ ไอ้ป้ายแม่วงลาดยาวขึ้นไป มันสีเลี้ยวลงมานี่ มันมันมันบริพานลาดยาวนะมันเลี้ยวลงมานี่แม่วง
เออนี่ลุงจะบอกถ้าวิ่งสายผ่านสโลปาดนะออกจากสโลปาดก็เก็บว่าสโลปาดปามาฆ่านะ
โอ้
หนูวิ่งมานี่ออกมาออกเขาช่วงการนี่ก็ได้ไกลแต่แต่ถ้าลุงจะบอกนะรัดไปเนี่ยสามโลก็ถึงนะไปถนนใหญ่เลยถนนเนี่ยจากบ้านเนี่ยไปคนคนละฝั่งนครสวรรค์ก็กำแพงไม่อยู่ติดกันข้ามสะพานไปปั๊บ
นี่ไปไปนี่ก็ไอ้
เขาชนกัน
คุณขึ้นปีหน่อยครับ อะไรครับ น้ำตกของร้านเนาะ
ไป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 นี่ถึงโน้น
ผมว่าผมเคยมาอยู่
เออเออออกร้าน
ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับพี่น้องเอาไว้พอกันไม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ